จัดหนักอีกแล้วครับ ไม่มีแปลงเรียบสักแปลงครับวันนี้โอ้ดูครับ มีแต่ไต่เขาล้วนๆครับแปลงวันนี้
ยอมเราเราเขาติดจับไปยอม
เงี้ยวตี
โอ้ยพามันนี่เงี้ยว
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พามาดูครับ เราเจอของแข็งแล้วครับโอ้โหมีแต่แปลงวันนี้ครับมีแต่แปลงไต่เขาดูด้านนู้นครับ โอ้โหช่วงเช้าเราก็ไม่หมานครับไปเจอแต่แปลงเล็กๆแปลงหนึ่งลากสี่ห้าล่อง กว่าจะเสร็จพอมาถึงตอนบ่ายดูท่านผู้ชม ดูครับแปลงใหญ่มากแต่ว่า เป็นแปลงที่แบบปีนเขาล้วนๆครับ นี่ครับต้องไต่เขาครับโอ้โหดูครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เดินตะแคงแล้วเดินแต่เราเราต้องเดินถอยหลังด้วยครับแล้วคนลากต้องเดินถอยหลังครับ นี่ครับถอยหลังขึ้นนะท่าตะแคงนี่ ทรมานมากอะปวดหัวเข่าปวดเอวครับเพราะว่ามันมันใช้กำลังเยอะครับเดินถอยหลังครับ แรงม้วนพยางก็ยี่สิบห้ากิโลครับ มันไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ชันมากแล้วเดินท่าตะแคงครับเดินถอยหลังท่าตะแคงโอ้โหเดินถอยหลังด้วย คนเราถ้าเดินขึ้นเขาลงเขาถ้าเดินขนาดเดินหน้าก็ยังลำบากครับอันนี้เดินถอยหลังลากครับ ก็งานคือเงินครับ เรามาจุดประสงค์ที่นี่คือมาทำงานหาเงินครับเราอยากได้งาน เราอยากได้เงินครับ สู้ต่อไปครับความฝัน คือต้องลงมือสร้างลงมือทำครับความสุข ชีวิตในบั้นปลายครับ หาเงินเหนื่อยครับใช้ชีวิตอยากได้อะไรก็ซื้อครับ อย่าไปอะไรมากมายกับชีวิต ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างครับ แม้แต่เงินที่เขายัดปากให้เราก็ยังไม่มีปัญญาติดตัวไปครับ โดนเผาก็ละลายอยู่ที่เดิมครับ อยู่กับเศษขี้เถ้าขี้กระดูกครับ ไม่ได้ไปกับตัวเราครับ ฉะนั้น เราหาเงินเหนื่อยครับ อยากได้อะไรก็ซื้อครับ จะอะไรมากมายกับชีวิต โอเค ทีมงานเหมาปูพยางครับ กินยาก แปลงนี้มันชัน ปูลายตะแคงครับ ปูยากมากปูยากมาก อ้าวผ่านไปแล้วสองชั่วโมงครับ ผ่านไปแล้วสองชั่วโมง ได้แค่นี้ครับ สี่ม้วนครับ สี่ม้วน โอเค จบ เอาหลังจากที่ผ่านไปสองชั่วโมงครึ่งครับ แปลงนี้ครับเราใช้เวลาไป สองชั่วโมงครึ่งครับ พยางไปสี่ม้วนครับในหุบเขานี่ครับ โอ้ยากพอประมาณครับเพราะว่า หลากหลายขั้นตอนครับพยางไม่ได้ไปเป็นผืนเดียวครับ เป็นสามเป็นสามท่อนครับนี่ท่อนนี้จะไปทางนี้ครับ แล้วไปท่อนที่สามก็จะเป็นลักษณะนี้ครับอันนั้นท่อนไอ้ท่อนที่สอง นี่ครับตรงกลางอันนั้นท่อนที่สามก็จะเป็นแบบนี้ครับ ในหุบเขาครับโอ้โหลมไม่มีเลยร้อนมาก ต่อไปก็จะเป็นแปลงนี้ครับแปลงนี้จะเป็นลักษณะนี้ไปตามแนวผ้ายางครับ อืมแต่แปลงนะแปลงนี้น่าได้มากสมแปลงนี้แปลงเดียวน่าจะเจ็ดม้วนนะมั้งเนี่ย นี่ครับที่เราเห็นคือใช่หมดเลยครับ จะเป็นของพรุ่งนี้ครับ วันนี้คงไม่เสร็จแน่นอนครับเพราะแปลงใหญ่มาก นี่ครับน่าจะเป็นงานของพรุ่งนี้ครับ แปลงใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าอยู่ในหุบเขาหมดเลย ขึ้นเขาลงเขา ก็จะยากหน่อยครับจะปวดขา ปวดน่องครับจะปวดน่องมากลากถอยหลังมันจะปวดน่อง เหมือนหัวเข่าจะหักดังป๊อกเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับขึ้นเขาลงเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับดูครับดูด้านล่างครับท่านผู้ชม นู่นครับ อยู่ด้านล่างนู่นครับ ลึกมากลึกมาก โอ้ โอเคครับ ลุยต่อไป อุ้ย อุ้ยคนยังบ่มีหนา อุ้ยท่านผู้ชม คนบ่มีหนา โอ้ หนาหายซ้ำ เอ้ยคือบ่ได้แปลงนั่นเนาะนั่นแหมอยู่ทงหน้าพุ่นแหม เออ ได้แต่แปลงขึ้นเขาลงเขาพุ่น อันนั้นก็ภูเขา แปลงใหญ่มากแต่ว่า ชัน ลากท่าตะแคง อี อันนี้ก็ลากขึ้นคือกันที โอ้ เขากระตังเตล่ายากๆให้เลยตะแคง ย่างขึ้นเขาพุ่น คนอยู่ข้างล่างพุ่น ลากขึ้นมา ตอนขาลงบ่บันไดตอนขาลงปล่อยมันแล่นลงได้ ตอนขาลงปล่อยมันวิ่งลงได้ครับ ตอนขาขึ้นมาเนี่ยครับหัวเข่าจะหลุด น่องบวมหมดแล้ว มีแต่แปลงบนเขาด้านโน้นก็เหมือนกัน ทุกแปลงเลย นู่นแปลงบนโน้นก็ยิ่งหนักไปแล้วใหญ่เลย นู่นลงลงมาข้างล่างนี้ ชันมาก มีแต่ลายยากๆ ดีหน่อยที่ตอนขาลง ขาลงปล่อยให้พยางมันวิ่งลงได้ก็โอเคหน่อย ขาขึ้นสิ กว่าจะลากขึ้นมาถึง เดินถอยหลัง กินยากโพด
มันแล้วแปลงนี้มันบ่ให้แปลงเอาเทิงพุ่นนี่
เออ
เอาเทิงลงมาถึงว่า
พูนพูนพูน ไปพูนก่อน
เด้
ขาลงนี่บ่ปานใดขาลงนี่ปล่อยให้มันไหลไปน้ำมัน
โตพุ่นก็ได้โตแปลงง่ายก็ได้มันสิเอาเขาสิเอา
ทางได้ แต่ขาขึ้นนี่ติ ลากยางถอยหลังเนาะสู้ที่ก้าวขึ้นมาได้ยังหัวเข่าสิหลุด จังเติบอยู่
เออว่าขาสั่นแดดแดดแดดพุ่นแล้ว
โอ้ยขาสั่นบ่เร็วสู้สิฮอดมาถึง บ่แม่นใกล้ๆ คุณ
เห็นไว้คนล่าของยายนั่นเนาะอยู่ข้าง <coughs> ที่ของพยาบาล แปลงไอ้กอไผ่กับเราโอ้ยบอกเงาว่ะได้ปั้นว่ะ
บางอย่างจังเลยวันนี้ลากถอยหลังพร้อม
อืม
ยางถอยหลังเนาะยางข้างไหลเลี้ยวแล้ว คุณบ่ได้แปลงให้นางสิแน่นี่แหม่ จังสี่ตัว มือละยี่สิบม้วนได้ จังสี่นี่ติ มีแต่ลงเขาลากลงลากตะแคง พี่ชั่น ไม่ได้แปลงเฮ็ดยากๆยางจนหัวเข่าสิหลุด แต่ละแปลง ยางถอยหลังเลยตัวที่ขึ้นมาฮอดพี่